เรียบร้อย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกรองเท้านะครับผมก็วันนี้เป็นศิษย์เก่าราชสีมานะครับผมโต105ก็คือรุ่น100ราชสีมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกรองเท้าโคป้าเพียว.3ราคา 3,000 บาทนะครับผมก็คือการกติกาก็คือเล่น ชนคาน สองรอบ ถ้าไม่มีใครโดนก็คือ ไม่มีใครได้นะถ้าไม่มีใครโดนเนี่ยคือไม่มีใครได้
ทีเดียวรอบเดียวทีเดียวรอบเดียว
ใช่ใช่ใช่ ก็คือเดี๋ยวผมกองกาคือ ให้เตะสองรอบ แต่ถ้าแต่รอบแรกคือรอบแรกเลยแต่ถ้าสองรอบไม่มีใครโดนก็คือผมไม่มีใครได้เลยก็คือไม่มีใครได้เลยนะครับ โอเค ใช่ครับถ้าได้ก็คือเขาชิงกันอีกทีหนึ่งก็คือ สองโอเค เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนแรก สวัสดีครับ มาจากรุ่นไหนครับ
100ถ้วนครับผม
รุ่นร้อยรุ่นร้อย
รุ่นร้อยถ้วนครับรุ่นร้อยถ้วน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟครับ
ชื่อกอล์ฟ
101ครับนายมครับ
นายมรุ่น101นะครับผม
101ครับ 102ครับดิวครับ
102
อ๋อนึกว่าเรวาน
103ปาเบียดครับปาเบียด103
103ครับ
ดูเป็น107ครับผม
รูเบนครับรูตรงไหนเบน
จัดไป ปี108ครับ
108
แบงค์110ครับ
เอ็ม111ครับ
111นะครับ
112ครับ
112
เว้น113ครับ
113
98ครับ
198นะครับ
96ครับ
96
ไม่บอกชื่อด้วย
ไฟไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เลย
นี่เดี๋ยวผมต้องมาเซ็นเซอร์อีก
94ครับจาก94
นิพนธ์91ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากคนแรกคือรุ่นร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อย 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 อยาก
ไฟไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เลย
นี่ สวัสดีครับตอนนี้เหลือรอบ4คนสุดท้ายแล้วผมใครจะได้รองเท้าเดี๋ยวเราไปดูกันเหลือรุ่นไหนบ้างไปดูครับ นี่ครับตอนนี้เหลือรุ่นไหนบ้างรุ่นแล้ว
100ครับผม100
100
108ครับผม
108 98 96 โอเคครับแกสุด
ครับแจกสุดไฟไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ไฟไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เลย
นี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะมีผู้ชนะหนึ่งคนเท่านั้นนะผมที่ได้รองเท้าของเราแล้วผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันครับ มาจากรุ่นไหน มาจากรุ่นไหนครับ
108ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับ
เฮ้ย น้องชายเองน้องชายเอง
ปีที่แล้วพลาดลูกโทษไป
นี
ปีนี้เอาจริ่ง
นี่
เอารับมอบให้
ของเราครับนี่โตโต
ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องCorner Football Boots ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มองนักเกอร์อะไรเนี่ยเป็นเหลี่ยมมองเหลี่ยมด้วย พร้อมไหมครับโอ้
ไม่อยากจ่าย
โหแม่งนี่มันจากไหน